เอิ้นไหมพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกับแกงผักขี้เหล็กกับ
ทอดแมง
ทอดแมงตำบักหุ่งผักขี้เหล็ก
หูเฮิม
อืมกลับไปเลย
กินก็สวย กินข้าวเที่ยง
พาไปหาเพื่อนอาจ แล้วก็ล้างสด มาเด้อกินแมงพี่น้อง ได้เวลาก็กิน กินแล้วก็พักผ่อน
กินก็มากินอยู่สวนพี่ละ
กินแล้วพักผ่อนเฮ็ดเวียก
กินอยู่บ้านคานเอื้นคนพี่น้อง อย่า กาบหมูใส่ผักขี้เหล็กแซ่บผู้หยังนี่มาเด้อ อือ
กินอยู่บ้านการเอิ้นคน แล้วไปกินไสไปเอิ้น
อีซ่อนนี่เนี่ย อีซ่อนอีซ่อนไม่เย็นเราซื้อมาให้กิน อืม หูเฮิม
จับตำหุ่ง
แซ่บแซ่บ เด้อพี่น้อง กินแล้วก็นอนเว้น เฮ็ดเวียก ทำยังไงฮะ
ลองพักกินแล้ว แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ
อืม มันก็สวยเนาะ
ตายแล้วเชื่อ ไอ้เวลาก็กินตัว
พ่อไปเลยนะ มันพ่อเนี่ย
บ่
ไปกินมาสวยๆอย่างเงี้ย ไปแกงผักขี้เหล็กมาสวยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดังสดเอาเยี่ยมไปนี่
เรามาให้ ดีดี ผักขี้เหล็กในหมุก เป็นหนีเราไรหรอก เห็นไหมพี่น้องแกงผักขี้เหล็กอีก แบบนี้
กินบ่
กี่ล้นนะพี่น้องนี่มันกี่หลีกี่ล้น
กิน กินบ่